รีวิวขึ้นเครื่องการบินไทยจากสุวรรณภูมิไปขอนแก่นพร้อมกับการเข้าเล้าฟรีครับผม วันนี้เราจะมารีวิวการขึ้นเครื่องการบินไทยจากสนามบินสุวรรณภูมิไปสนามบินขอนแก่นนะครับ หลายๆคนที่ยังไม่เคยขึ้นเครื่องการบินไทยนะครับ อาจจะคิดว่าราคาตั๋วของการบินไทยนั้นแพงนะครับ ที่จริงนั้นไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจองได้ถูกวันและถูกเวลานะครับ รับรองได้ตั๋วถูกแน่นอนครับผม อย่างวันนี้นะครับ เราจองตั๋วผ่าน ทริป ดอท คอม นะครับ ได้มาในราคาคนละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเองครับผม รวมประกันการเดินทางแล้วด้วยนะครับ แถมราคานี้นะครับ เขายังให้เราเลือกที่นั่งได้ฟรีด้วยนะครับ โหลดกระเป๋าใต้เครื่องคนละ ยี่สิบ กิโลก็ฟรีครับ สุดท้ายนะครับ ตอนอยู่บนเครื่องเขาก็ยังมีอาหารน้ำชากาแฟให้เราฟรีอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆ และตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆขึ้นเครื่องการบินไทยนะครับ เพื่อนๆมาลงที่ประตูหนึ่งหรือประตูสองก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเข้าสองประตูนี้นะครับ ก็จะใกล้กับจุดเช็คอินของสายการบินไทยนั่นเองครับผม เดี๋ยวพวกเราเดินเข้าไปเช็คอินกันเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะเช็คอินมาจากบ้านผ่านแอปของการบินไทยก็ได้นะครับ โดยที่แอปเขาจะเปิดให้เช็คอินก่อนที่เครื่องจะขึ้นประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจอที่เขามีไว้ให้เรา recheck สถานะเที่ยวบินของเรานั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อตั๋ว First Class หรือ Business Class นะครับ ให้มาเช็คอินฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตั๋วแบบ Economy นะครับ ก็ให้มาเช็คอินที่ฝั่งนี้แทนครับผม โดยจุดให้เช็คอินนี้นะครับ เขาจะปิดให้บริการก่อนที่เครื่องจะออกประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ หรือจะเช็คอินด้วยตนเองนะครับ ด้วยเครื่องเช็คอินอัตโนมัติเครื่องนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เครื่องของเราจะออกเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่งเวลาตีห้าเองนะครับ ยังพอมีเวลาอีกเยอะเลยครับ ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปเข้าเล้าหรือห้องรับรองกันก่อนครับผม และตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในเกตขาออกภายในประเทศแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเข้าเล้าหรือห้องรับรองนะครับ ให้เพื่อนๆเดินผ่านแมคโดนัลล์ไปนะครับผม หรือสังเกตง่ายๆนะครับ ให้เดินไปทางฝั่งเกต เอ หนึ่ง ถึง เอ เก้า นั่นเองครับ เล้านี้นะครับ มีชื่อว่า The Coral Executive Lounge นะครับ ราคาค่าเข้าจากคนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม แต่วันนี้เราจะเข้าฟรีด้วยบัตร พี ที Max Card นะครับ โดยเราทำคลิปรีวิวเล้านี้ฉบับเต็มไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โดยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูในวิดีโอถัดไปภายในช่องของเราได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน The Coral Executive Lounge สุวรรณภูมินะครับผม มีตู้กดกาแฟอัตโนมัติของเนสกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอาหารให้เลือกทานมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนในตู้เย็นนี้นะครับจะมีผลไม้ขนมหวานและก็เครื่องดื่มครับผม ไอศครีมเบียร์สดและค็อกเทลเขาก็มีนะครับ อาหารที่เรานี้นะครับเขามีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับและแต่ละอย่างนะครับรสชาติก็อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆขนมหวานเขาก็อร่อยเช่นกันนะครับอย่างลอดช่องนี้นะครับกะทิเขาหอมมันนัวมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปชิมกาแฟกันบ้างดีกว่านะครับกาแฟเขาหอมใช้ได้เลยนะครับหน้าตาของกาแฟก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆน่าทานเหมือนกันนะครับทานอาหารก็เสร็จแล้วนะครับก็สั่งค็อกเทลมาปิดท้ายกันสักหน่อยนะครับผมที่เรานี้นะครับเขาก็ยังมีจอให้เราเช็คไฟล์บินของเราด้วยนะครับและตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เครื่องของเราจะออกพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปขึ้นเครื่องกันเลยดีกว่านะครับระหว่างทางก็จะมีร้านขายของอยู่มากมายเลยนะครับด้านขวามือเรานี้ก็เป็นร้านขายยานะครับผมและด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นร้านลอสันนั่นเองครับเครื่องของเราจะจอดอยู่ที่เกต บี สอง นะครับเดี๋ยวเราเดินไปตามทางนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้มีร้านสับเวย์ด้วยนะครับเดินมาตามทางก็เห็นเครื่องบินของเราแล้วนะครับจะเป็นเครื่องบินขนาดกลางนะครับรุ่น Airbus เอ สามสองศูนย์ นั่นเองครับเพื่อนๆส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางเดินลิงก์ระหว่างอาคารสนามบินกับเครื่องบินนั่นเองครับผมเดินมาตรงนี้นะครับสองฝั่งก็จะเป็นป้ายโฆษณาของ ทริป ดอท คอม นั่นเองครับซึ่งเราจองตั๋วเครื่องบินผ่านแอปนี้พอดีเลยนะครับผมเดินมาสักพักก็ถึงทางเข้าเครื่องบินแล้วนะครับอย่าลืมเตรียมตั๋วไว้ให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินดูด้วยนะครับที่นั่งของ Airbus เอ สามสองศูนย์ จะมีแค่สองตอนนะครับก็คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวานั่นเองครับผมพอขึ้นเครื่องมานะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเป็นไฟล์โหมดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินทางพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครที่จะเดินทางจากสุวรรณภูมิไปโซนภาคอีสานนะครับ เครื่องก็จะมาเลี้ยวตรงบริเวณแม่น้ำนี้นะครับผม แม่น้ำนี้ก็คือแม่น้ำบางปะกงนั่นเองครับเพื่อนๆ หลังจากที่เครื่องนิ่งนะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะนำอาหารมาเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในถุงนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับจะเป็นขนมปังไส้ไก่ผักโขมนะครับ อยากบอกว่าขนมปังนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ เราให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยนะครับผม อย่างที่สองก็คือกระดาษเย็นนั่นเองครับเพื่อนๆ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นน้ำดื่มยี่ห้อ Royal Orchid ของการบินไทยนั่นเองครับ เรานั่งเครื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิมาสนามบินขอนแก่นใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเองนะครับ กัปตันเขาก็นำเครื่องลงค่อนข้างนุ่มเลยนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดขอนแก่นอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ เราขึ้นเครื่องตอนเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ แปดโมงแล้วครับผม การบินไทยเขาสุดยอดมากๆเลยนะครับ ราคาตั๋วก็ถูก เลือกที่นั่งก็ฟรี โหลดกระเป๋าก็ฟรี อาหารบนเครื่องก็ยังฟรีอีกนะครับผม พนักงานต้อนรับก็บริการดีมากๆ แถมเครื่องบินก็ปลอดภัยสุดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสเราก็จะใช้บริการอีกแน่นอนครับผม ตอนที่เรารอลงจากเครื่องนะครับ ก็เห็นเครื่องบินของ Air Asia กำลังขึ้นบินพอดีครับ เครื่องบินเขาก็จะจอดห่างจากตัวอาคารสนามบินพอสมควรนะครับ ทางการบินไทยเขาเลยจัดรถบัสแบบนี้มาให้เรานะครับ และพาเราไปส่งยังตัวอาคารสนามบินนั่นเองครับเพื่อนๆ หลังจากที่เครื่องจอดแล้วเราขึ้นรถบัสมาแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นรถบันไดสนามบินที่เราเพิ่งลงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จอดอยู่ด้านซ้ายมือของเครื่องบินใช่ไหมครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นรถที่มาขนกระเป๋าโหลดใต้เครื่องนะครับเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าทีมงานทุกคนทำงานได้รวดเร็วมากๆเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในรถบัสของการบินไทยนะครับ เรานั่งรถบัสมาแค่แป๊บเดียวก็ถึงอาคารสนามบินขอนแก่นแล้วนะครับผม ไปดูบรรยากาศภายในสนามบินขอนแก่นกันสักหน่อยนะครับ โดยบริเวณนี้นะครับเขาจะมีร้านขายของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนคนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสนามบินที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำคลิปรีวิวสนามบินขอนแก่นฉบับเต็มให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม และวันนี้นะครับเราก็ได้เช่ารถจากบริษัทเอกชนที่ใกล้กับสนามบินไว้นะครับ ซึ่งเขานัดเรารับรถที่ประตูสามนะครับผม แต่ตอนนี้เราหาประตูสามไม่เจอครับเพื่อนๆ เราถามผู้คนเอานะครับ เดินมาสักพักก็เจอประตูสามแล้วนะครับผม พอออกมานอกประตูนะครับ ก็จะเป็นจุดจอดรับคนนั่นเองครับ ที่นี่เขาก็ห้ามจอดรอกันนะครับ เพื่อป้องกันรถติดนั่นเองครับเพื่อนๆ รอแค่แป๊บเดียวรถเช่าของเราก็มาแล้วนะครับ เราเช่ารถคันนี้นะครับจากแอป ทริป ดอท คอม นั่นเองครับผม ในราคาวันละหกร้อยบาทเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับการรีวิวการขึ้นเครื่องบินของการบินไทยนะครับ จากสนามบินสุวรรณภูมิมาสนามบินขอนแก่นนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปรีวิวอะไรนะครับ รบกวนติดตามกันไว้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ